ลงภาพลูกๆ ซินดี้สิริญญาลงภาพน่ารักลูกสาวลูกชายน้องเลล่ากับน้องเอเดนสวยหล่อออร่านางแบบในแบบจริงๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปเปอร์โมเดลเลอร์ต้นของวงการซินดี้สิริญญาบิชอปภรรยาสุดที่รักของไบรอนบิชอปหนุ่มลูกครึ่งอเมริกัน ญี่ปุ่นนักธุรกิจและอดีตนายแบบคนดังปัจจุบันมีทายาทด้วยกันสองคนลูกสาวคนโตน้องเลล่าอายุ สิบห้า ปีโตเป็นสาวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วส่วนลูกชายน้องเอเดนอายุ สิบเอ็ด ปีกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นเช่นกัน ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งได้เห็นพัฒนาการความสวยความหล่อของเด็กๆกับภาพล่าสุด ที่แม่ซินดี้ได้ลงไว้ ในอินสตาแกรมเป็นภาของสองพี่น้องช็อตนี้บอกเลยว่าแป๊ะมากออร่านางแบบในแบบมาเต็มเฟรมจริงๆ ด้านความสามารถก็เต็มเปี่ยมมากๆน้องเลล่าชื่นชอบการเต้นบัลเล่มาตั้งแต่เด็กแถมยังเป็นสาวน้อยเท้าไฟที่กล้าแสดงออกและโชว์ลีลาการเต้นอยู่บ่อยๆอีกด้วยส่วนน้องเอเดนมีความสามารถทางด้านกีฬาเทควันโดมีภาพของหนุ่มน้อยได้เหรียญรางวัลมาครอง เรียกว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้านครบจบจริงๆ